ตอน หุ่นหินเกมมรณะ
ถ้าขยับตัวแม้แต่เพียงนิดเดียวจะถูกยิงด้วยเลเซอร์นะ
เอาแต่ยืนนึกอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เฮ้ย เราจะมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ ฉันจะทำลายมันให้แหลกเป็นชิ้นๆเลย
โอ้ย
เออเออเออ
บ้าจริงเลยใจพวกเราตายหมดแล้วยังไง
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันจะโจมตีถ้าเราขยับตัว
จะเหรอ เออ
มันไม่โจมตีเรานี่
เจ็บมือเป็นบ้าเลย
ทนเอาหน่อยก็แล้วกันนะ
มือเหรอ ใช่ละ เครื่องเจาะไม้ที่ฉันโยนไปตอนแรกโดนยิงหลังจากโยนไปแล้ว ฉันไม่คิดว่าความเร็วของฉันกับเรกะจะต่างกันและทำไมฉันไม่โดนยิงล่ะ คิดดูสิมันจะต้องมีอะไรที่ต่างกันระหว่างครั้งนี้กับครั้งที่แล้วต้องใช่แน่เลยเอาละ ยังไงก็น่าจะลองอีกสักครั้งหนึ่ง เป็นไงเป็นกันสินะ มาดูกันอีกทีนึง
ฟุโกะ เป็นบ้าไปแล้วเหรอตอนแรกก็เตือนเราทีนี้กลับโดนโจมตีกลับซะเอง
ฉันตั้งใจจะโจมตีติดต่อกันต่างหากแล้ว
เอ๊ะ
เออจริงของเธอ
ฉันรู้แล้วล่ะ จุดอ่อนของมันน่ะ
ของเงินในอีกยอดฝีมือที่มีเครื่องมือพลังจิตมีอยู่กี่คนฮะ
อ๋อ ก็มีฉัน แล้วก็มีโมคูเรนเซคิโอคาตาชิโร่เรรัน รวมทั้งหมดก็สี่คน
ให้ทุกคนเตรียมพร้อมเอาไว้
ฮะให้หมดทั้งทั้งสี่คนเนี่ยนะ
ฉันมีลางสังหรณ์ว่า พวกเราจะได้สนุกกับเรื่องนี้กันแน่แน่
แสงเลเซอร์ของมันน่ะไม่สามารถยิงต่อเนื่องกันได้ เมื่อยิงมาแล้วครั้งหนึ่งก็ต้องหยุดไว้ก่อนจึงจะยิงได้อีก อาจจะแค่วินาทีเดียวหรือไงนี่แหละ
น่าทำให้เธอโยนที่เจาะไม้ใส่มันได้ละสิใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้น ถ้าพวกเราร่วมมือกันเราก็จะทำลายมันได้สบายจริงไหม
ฉันจะเป็นตัวล่อให้เองนะ ฉันจะเป็นเป้าล่อให้
อะ
อ๋อ ว่าไงนะฉันไม่ยอมให้เธอทำอย่างนั้นหรอกไม่มีทาง
นายนะมีพลังมากกว่าฉันนะแต่ก็ช้ากว่าเธอน่ะหลบแสงเลเซอร์ไม่ทันหรอกคนที่เร็วที่สุดในหมู่ของพวกเราก็คือฟูโกะคนนี้ไงยะ
เป็นตัวล่อถ้าพลาดถึงตายชนะ
เรกา
แต่ว่าฟูโกะเนี่ยเป็นนักกีฬาโดยธรรมชาติแล้วก็สมาธิดีเยี่ยม ฉันเชื่อมือฟูโกะ เป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องทำลายมัน
ถ้างั้นฉันก็เชื่อมือฟูโกะด้วยเหมือนกัน
เอาแล้วนะ เตรียมตัวให้พร้อมนะฉันจะล่อให้มันยิงฉันก่อน
ตกลง
ได้เลย
ยิงมันเลยสิฉันไม่กลัวแกหรอกแน่จริงก็ยิงเข้ามาเลย ฉันมาแล้ว ย่า
เฮ้ย
ลงไปเลยเรกะ
อาวุธนินจาเกียวโซ่พิฆาต ตาได้แล้วเดมอนเร็ว
มาเลยจะได้เห็นฝีมือของฉันสักบ้าง ย่า ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะทีมเวิร์กเราจะแท้เลยเอาชนะมันได้
นายก็แค่ยืนมองเฉยๆเองทำไมคุย
ฮะว่าไงนะ
ที่ชนะได้ก็เพราะว่าฉันน่ะค้นพบจุดอ่อนของมันต่างหากแล้วฮะ
แต่เพราะฉันเป็นคนโจมตีพวกเราถึงชนะมันได้ฮะเจ๋งไหมล่ะ
ฉันจะหาระยะที่เจ๋ง
อืมเพราะฉันต่างหาก
ฉัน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 
โอ้ ย เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เพื่อนเนอะ
ฉันฉัน
ไม่เลวขอชมว่าพวกแกทำได้ไม่เลวเลย
คุณเร
แต่ว่ายังไงซะมาเรียก็เป็นแค่หุ่นหิน ฉันไม่คิดว่าแผนพวกแกจะใช้ได้อีกแล้ว
ยังไงพวกเราก็ต้องผ่านไปให้ได้
ไม่ว่าแกจะพูดยังไงนะพวกเราก็ไม่มีทางยอมแพ้หรอก
ใช่แล้วใช่แล้ว
<laughs> พวกแกน่ะเก่งกาจไม่เบา ตอนนี้คาตาชิโร่เรรันรอกันอยู่ที่ห้องถัดไปแล้ว <laughs>
เรรัน
คาตาชิโร่ใครกันเนี่ย
ชะ ฉันไม่สนแล้วว่ามันเป็นใคร ฉันจะต้องเอาชนะมันและช่วยองค์หญิงออกมาให้ได้
ช่วยด้วย
งั้นเลลันก็อยู่ในห้องนี้สิ
จะเอาอยัางไงกันดีล่ะเรกะมันจะต้องมีกับดักอยู่ในห้องนี้แน่เลยนะ
ไม่ต้องมาสนใจเรื่องนั้นหรอกนะ ถ้าเราชนะได้หมดทุกคนเราก็จะได้ตัวองค์หญิงกลับไป ลุยกันเลยดีกว่าพวกเรา เออ
ที่นี่มันนี่ว่าอะไรกันเนี่ย ฮะ
นี่มันหุ่นนี่นะพวกมันทั้งหมดเป็นหุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็เหมือนอย่างหุ่นโชว์ในห้างไงเล่า
แต่มันดูเหมือนจริงมากเลยนะ
หืม ฮะ
ดูสิ
เฮ้ย อะไรอ่ะตุ๊กตาอีกแล้วเหรอ ฉันไม่กลัวแล้วนะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องตุ๊กตา
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยตุ๊กตาพูดได้พูดได้ด้วย
เจ้าพวกโง่เอ้ยคงจะมีเทพอยู่ข้างในนะสิพูดได้ที่ไหนกันเล่า
เจ้านายของฉันรอพวกคุณนานแล้วเชิญทางนี้ค่ะ
เฮ้ยอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ไปกันเถอะนะฉันอยากเจอคนที่ควบคุมห้องประหลาดนี้แล้วล่ะไปเถอะพวกเรา
<laughs> ต้องไปตะแก่ท่าทางน่ากลัวแน่ๆเลย
ฉันพาแขกมาแล้วค่ะเจ้านาย
ขอบใจมากนะพริเมล่า ฉันคือผู้ดูแลห้องนี้ คาตาชิโร่เรรัน
โอ้โหแม่คุณสวยอะไรอย่างนี้
ใช่เลย
นี่ทำท่าอุบาทชะมัดเลยนี่เธอ ถ้าไม่อยากให้ใบหน้าสวยๆเสียโฉมแล้วก็นะ เธอจะต้องรีบพาพวกเราไปหาคูเรเดี๋ยวนี้ได้เลยยิ่งดี
ใจเย็นๆสินั่งพักดื่มน้ำชากันก่อนดีกว่า
เสียใจอย่าหล่อนเราไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกหน้าไปเร็วเข้า
<laughs> แย่จังเลยนะ ฉันแค่อยากให้ความทรงจำสุดท้ายในชีวิตของพวกคุณน่ะเป็นความทรงจำที่ดีก็เท่านั้นเอง
ความทรงจำสุดท้าย
ของชีวิตเราเหรอ
ค่ะ ความทรงจำสุดท้าย
ฮะ
เพราะพวกเธอทุกคน ต้องมาตายที่นี่แหละ
พูดเงี้ย
คุณของฉัน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อย่างน้อยพวกเธอก็ไม่ต้องเจ็บปวดก่อนตาย
อ่าฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่ไง อ๋อมาสิเออ นี่
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย จ้ะ เฮ้ย หุ่นพวกนี้ทำยังไงมันก็ไม่ยอมตายกันเลยเนี่ย
ยา เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะพวกมันไม่เป็นอะไรเลยอะทำยังไงก็ไม่ตาย
<laughs> ด้วยเครื่องมือพลังจิตตุ๊กตาปีศาจนะฉันสามารถสั่งการได้ทุกอย่าง หุ่นทุกตัวอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน
พวกคุณไม่มีทางชนะได้หรอก
นี่เป็นการต่อสู้ที่สั้นมาก รู้สึกว่าฉันจะใจร้ายไปหน่อยนะหืม
ยา เฮ้ย
อย่า จัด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 เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยนี่แหละ
เฮ้ยโอ้ อ้า เฮ้ย
โทษทีนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยหุ่นพวกนี้มันอะไรกันแน่นะ
ว่าจริงดูท่าจะชนะไม่ได้ง่ายๆซะแล้ว
<laughs> ดูท่าพวกแกเนี่ยจะจนมุมซะแล้วสินะ
เสียใจด้วยนะ
ไม่หรอกไอ้ที่ต้องเสียใจเนี่ยพวกแกต่างหากแล้ว ฉันไม่สนแล้วนะว่าแกจะสวยมากมายขนาดไหนแต่แกยอมทำงานให้กับพวกวายร้ายอย่างนี้ แถมยังแกล้งทำไปเล่นตุ๊กตาเป็นเด็กๆอยู่ได้ทั้งที่โตกันหมดแล้วเนี่ย ดังนั้นฉันจำเป็นจะต้องหยุดแกให้ได้ แกคิดเหรอว่าฉันจะยอมให้พวกแกน่ะต้องอยู่ฝ่ายเดียว ฉันน่ะรอให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วล่ะนะ โดมอนเรกะลงไปก่อน
เหรอ
ได้เลย
ได้
ฉันเห็นฝีมือแกหมดแล้วนะ นี่ก็ตาฉันบ้างละ
นั่นมัน อะไรกันเนี่ย
เทพวายุ อย่าคิดมาดูถูกฟูโกะคนนี้นะ
ไม่ผิดแน่ นั่นคือหนึ่งในเครื่องมือพลังจิตของนินจาเงาอัคคี มันคือเทพวายุ ที่ใช้ในการควบคุมลมทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงได้มีของอย่างนี้ได้นะ ให้พวกนั้นไปปล่อยเธอมา แล้วพาไปที่ห้องของฉัน
อ๋อครับท่าน
สำเร็จแล้วฟูโกะ
อืมเธอเพิ่มพลังตัวเองได้เหมือนเมื่อตอนสู้คราวก่อนเลย
ฉันจะไม่มามัวเล่นแล้วก็เสียเวลาอยู่หรอกนะจะบอกให้
น่าสงสาร หุ่นที่น่ารักของฉันน่าสงสาร
เธอใจร้ายมาก
เอาแล้วนะอาวุธของพวกเธอก็ไม่มีละยอมแพ้ซะดีกว่าแล้วก็รีบพาเราไปหาคุเรซะไม่งั้นจะหาว่าใจร้ายไม่ได้นะ
ฉันจะไม่ให้อภัยพวกแก
ฮะ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกแกจะทำลายหุ่นของฉันจนหมด ฉันจะไม่ให้อภัยพวกแก เพื่อพวกหุ่นที่ตายไป แล้วก็เพื่อท่านคุเรด้วย ฉันจะจัดการกับพวกแกทั้งหมดที่นี่นั่นแหละ
เรกะโดมอนพวกนายไม่ต้องมาช่วยฉันนะบอกไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นการต่อสู้ของฉันเท่านั้น
นายว่าเราควรจะทำตามที่เธอบอกหรือเปล่าอ่ะ
ถ้าเราเข้าไปยุ่งฟูโกะก็ยิ่งโมโหใหญ่อีกอย่างฉันทำร้ายผู้หญิงไม่ลง ฉันเชื่อว่าเธอต้องชนะ ฟูโกะ
แกเป็นคนทำลายหุ่นของฉันจนหมดสิ้น เพราะฉะนั้นแกต้องตายเป็นคนแรก
แกน่ะฆ่าฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันน่ะเก่งกว่าแกเยอะ มาเลย ยา
ตื่นแล้วเหรอ
ทุกคนน่ะไปไหนกันหมดล่ะ
ไม่รู้สิฉันเองก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ขอโทษเลยนะที่ถือวิสาสะทำลงไป เราสำรวจร่างกายเธอแล้วไม่มีอะไรหรอก ก็เหมือนกับที่เธอไปหาหมอนั่นแหละ แค่นั้นเอง
ตาของเขา ทำไมถึงดูเศร้าสร้อยเหลือเกินล่ะ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเธอ ว่าจะตัดสินใจยังไงอะ รับประกันไม่ได้ว่าเธอจะไม่เป็นอะไร
ฮะฟูโกะ
ย่า เฮ้ย
เฮ้ยโดนลูกหลง เฮ้ยว่าจะมาโจมตีน่ะหัดเล็งเป้าดีๆหน่อยแน่
หุบปากนะ ดูเงียบๆไม่ต้องพูดมาก
โดมอน แล้วก็เรกะ พวกเขามาช่วยฉันจริงๆด้วยทุกคนเลย
ขอโทษที่ต้องขัดจังหวะซึ้งนะคุณเฉลยแต่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าพวกเขาเป็นใคร ที่ข้อมือของเธอน่ะมีของสำคัญอยู่อย่างหนึ่งมันคือเครื่องมือพลังจิตของนินจาสำนักเงาอัคคีเทพวายุที่ควบคุมลมได้ สิ่งนี้ ไม่ได้มีของที่มีกันง่ายๆแล้วเธอได้มายังไงบอกซิว่าพวกเธอเป็นใครอ่ะ
พวกเขาคือ
ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่า พลังเพลิงอีกดวงกำลังจะปรากฏตัวออกมาแล้ว และนั่นจะทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้องร่วมมือกัน
เขาต้องเป็นผู้ที่มีพลังเพลิงอีกคนที่คางิโฮชิบอกแน่ๆเลย พวกเขาเป็นเพื่อน พวกเขาเป็นเพื่อนรักของฉันเอง
นี่คือคำตอบเหรอฮะ
ใช่
เป็นเด็กดื้อเหมือนกันนี่
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนด้วยการทรมานเธอเอง
เรกะคุง
นี่ ฮะเป็นอะไรไปแล้วดาบของเธอเป็นแค่เครื่องประดับเหรอฉันไม่เป็นหรือยังไงยะหล่อนฮะ
จริงของเธอ
เอ้ย เดี๋ยวจะทำอะไรนะฮะ หน่อยแน่จะล้อฉันเล่นหรือยังไง
เธอนี่โง่จริงๆ การเตรียมการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เธอกลายเป็นหนึ่งในหุ่นของฉันไปซะแล้ว
ขยับตัวไม่ได้ อะไรกันอะ
อะไรนะ
ยกมือขวาขึ้นสิ ถ้าเธอคิดว่าฉันใช้ดาบเพื่อการทำลายแล้วก็ผิดถนัดนะ ทุกครั้งที่ฉันโจมตีเธอปมของฉันก็ยิ่งรัดเธอแน่นเข้าเรื่อยๆเมื่อเชือกเข้าที่แม้แต่นิ้วเธอเองก็ยังขยับไม่ได้เลย
ฟูโกะ
เอาละ ถึงเวลาที่เธอต้องชดใช้ความผิดที่ทำกับหุ่นของฉันแล้ว